พักจมูกมาเกือบสองอาทิตย์ กลับมาฉีดใหม่ก็ต้องเลือกกลิ่นที่ปลอดโปร่งสดชื่นปลอดภัยต่อไซนัสของเรา ซึ่ง Khaosan Hinoki คือคำตอบนั้นค่ะ ขวดรุ่นเก่าตั้งแต่สมัยหนึ่งปีที่แล้วนะคะ ที่หน้าฉลากยังไม่ได้แปะคำว่าฮิโนกิ เขาจะแปะไว้ที่ใต้ขวด เพราะฉะนั้นรุ่นใหม่ที่ใครไปถอยมาเนี่ย ก็จะไม่มีแปะใต้ขวดแล้ว จะอยู่ตรงหน้าฉลากเลย เขายังคงเป็นสนไซเปรส มีความกว้างกังวานเบอร์กามอต มัสสามตัวที่มีความลุ่มลึกและเห็นละอองละอองอะไรข้างในใช่ไหม มาฮิโนกิค่ะ สงบ สว่าง สุขุม และกลิ่น performance กระจายทั่วห้อง ใครได้กลิ่น ใครได้กลิ่นตัวเราอ่ะ เขาก็น่าจะประทับใจนะ เพราะว่าเป็นกลิ่นที่สุภาพ กลิ่นใช้งาน Daily Use สุดๆ ผ่านมาหนึ่งปี เว้นห่างจากเขาไปนานเท่าไหร่กลับมาใช้ก็ยัง lift up mood lift mood lifting calm down อยู่เสมอเลยค่ะ ติดทนทั้งวันแน่นอนกลิ่นนี้ ได้ข่าวว่าเป็นกลิ่นขายดีและ มีจำนวนจำกัดมากๆ